ถ้าเกิดคุณพ่อ ก็แอมก็รอนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อคุณพ่อเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดผู้หญิงทิ้ง แอมก็ แอมก็จะ รับคุณพ่อมาดูแล แต่ในเมื่อคุณพ่อ มีทรัพย์แบบเนี้ย ผู้หญิง ก็คงจะหวังได้ทรัพย์ของคุณพ่ออีกต่อไปนะคะ
ตอนนี้ความรู้สึกกับคุณพ่อยังเหมือนเดิมไหมครับหมายถึงว่ายังรักเหมือนเดิมไหม ในฐานะที่เป็นพ่อหรือว่ามันก็เปลี่ยนไปแล้วมันก็กลับไปยากแล้ว
ความรักระหว่างแอมกับคุณพ่อไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนหรอก ไม่มีเปลี่ยน พ่อทำกับแอมแอมก็เป็นเดิม แต่รู้สึกน้อยใจว่าทำไมคุณพ่อถึงทำแบบนี้คะแอม
ก็ยังรักพ่อเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่ถึงแม้เราจะรู้สึกเก็บอะไรมาก็เหมือนเดิมก็เป็นลูกเหมือนเดิม
ไม่มีค่ะ แอมก็คิดว่าถ้าเกิดคุณพ่อ ก็แอมก็รอนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อคุณพ่อเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดผู้หญิงทิ้ง แอมก็ แอมก็จะ รับคุณพ่อมาดูแล แต่ในเมื่อคุณพ่อ มีทรัพย์แบบเนี้ย ผู้หญิง ก็คงจะหวังได้ทรัพย์ของคุณพ่ออีกต่อไปนะคะ
ยังไงเราก็ยืนยันว่าถ้าพ่อไม่มีใครเอาแล้วก็คือเราจะรับมาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ครับ คุณเอด้วยไหมครับความรู้สึก
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ไม่ได้เกลียดพ่อไม่ได้
ไม่ไม่เคยคิดเกลียดเลย
เออ คือคือมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่คือความเป็นพ่อครับครับโดยสายเลือดผมว่ายังรักคุณพ่ออยู่ นะครับเพียงแต่ว่าน้อยใจคุณพ่อเนี่ยว่าคุณพ่อเนี่ยทำไมถึงไปร่วมมือกับน้องๆมาเพื่อจะ
อยาก
เปรียบเสมือนกับว่า ก็คือพูดง่ายๆก็ว่าโกงทรัพย์ของผมกับแอมนะอ่าครับ
อยากจะบอกอะไรพ่อไหมครับ ที่ไม่เคยบอกที่ไม่เคย พูดในเรื่องตั้งแต่มันมีเรื่องมา
คืออยากให้คุณพ่อ และน้องๆคุณพ่อ สำนึกผิดนะฮะ คุณปู่คุณย่าเนี่ย จะได้ตายตาหลับนะ
คงไม่มี คงไม่มี เราดูในทุกครั้งที่ดูในคลิปเนี่ยนะคะทั้งสองคลิปเลย เราจะ มีความรู้สึกว่า คุณพ่อเนี่ย คุณพ่อเขาเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใจร้ายธรรมดามันอำมหิตนะคะ อำมหิตนะ เพราะอะไรเพราะทำกับลูกอย่างเงี้ยถ้าเกิดลูกเสียใจมากๆลูกเกิดคิดสั้น แล้วเราจะทำยังไงเราทำเพื่อลูกอ่ะแล้วเราจะทำยังไง มีความรู้สึกจิตใจของคุณพ่อเนี่ยยังบอกเลยแล้วน้องๆเขาเดินนี้อำมหิต เราดูในคลิปเนี่ยนะคะ ทุกคนดูเนี่ย ความจริงก็คืออยู่ในคลิป เพราะว่าในคลิปเนี่ยเราคุยกันแค่ พ่อแม่ลูก ไม่มีใครอยู่ด้วยก็คือความจริงทั้งนั้นใช่ไหมคะ ความไม่จริงนี่ไม่มี ความจริงทั้งนั้นที่ได้อยู่ในคลิปเนี่ยค่ะ ความจริงทั้งนั้น เพราะคุยกันแค่สี่คนอ่า